ยายระวัง ยายระวัง
จ้าจ้า
เหลืองเลย โอ้โห
โอ้โห
ยายหอมก็ลูกมา
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ยเกินไปแล้วลูกไมกี้
ไม่คิด
โอ้ยดีใจ
มันมันรู้จัก มันจำได้แต่มันอย่างนี้อย่างนี้มันจำได้ มาหาแม่หายายเลยลูก
อืม
เอ๊ะมามาหอมก่อน
อ่ะอ่ะลูกไปไปไป
ดีใจ ดีใจจริงไหมทุกคนดูดิ
โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ดีใจดีใจ
ดูดิ โอ้โห ดูดิ ยายดูดิ โอ้โห
เอาเอาไปไปก็ไปเลย
โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง
อ่ะอ่ะเล่นไปเล่นไป
อะไรวะ
ไม่รู้จะทำไงดีใจ
ไม่แต่คือคือจะขึ้นอ่ะ
ดีใจดีใจ
แม่นั่งขวางหลานไงหลานขึ้นไม่ได
ไม่ ไม่ไม่ขึ้นไม่ไม่ขึ้น
ดีใจแต่เขาไม่
้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ถ้าแม่หลบอ่ะ เขาจะขึ้นได้เหมือนเหมือนพี่ลีโอไง
ดีใจมาก ๆเลย
อ่ะหนูหนูไปหายายสิลูกไป
มามา
ยาย ยายผมไม่เคยเห็นดีใจขนาดนี้เลยนะ
ใช่มันไม่จำได้
จริง
มาหายายมาลูกมายายก็รักเองนะลูกคิดถึง
โอ้ยยัง
จะให้ขึ้นไม่ได้มันของหกอ่ะเอาไปขึ้นไปออกไปไป
อ๋อ ก็บอกแล้ว
นั่งลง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 
อยากขึ้นแบบ
ๆใช่
เอ้
พี่ลีโอไงลูก
ยนั่งลงเอ้ยรู้ลูกเอ้ย
นั่นนั่นอยากขึ้นแบบพี่ลีโอ
อยากขึ้น.